สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำชุดบล็อก 6 หุนที่น่าใช้อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นลูกบล็อกยาวขนาด 6 หุนนะครับแกน 6 หุนชุด 12 ตัว 12 ลูกชุดนะครับตัวนี้นะครับจะถูกบรรจุอยู่ในกล่องนะครับกล่องพลาสติกแข็งครับแข็งแรงทนทานเลยครับกล่องแข็งแรงมากนะครับแล้วก็มีตัวหูหิ้วให้นะครับสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับขนาดของกล่องครับอยู่ที่ความยาวอยู่ที่38เซนติเมตรนะครับกว้างอยู่ที่28ส่วนหนาอยู่ที่8เซนติเมตรนะครับน้ำหนักทั้งกล่องนะครับรวมกล่องอยู่ที่ 7.5 กิโลกรัมก็ถือว่าหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับในกล่องนะครับบรรจุลูกบล็อกเป็นลูกบล็อกยาวนะครับทั้งหมด12ลูกด้วยกันครับ12เบอร์นะครับ12เบอร์มีเบอร์อะไรบ้างตามนี้เลยครับผมประกอบไปด้วยเบอร์24 26 27 29 30 32 33 34 35 36 38 40นะครับผม1กล่องบรรจุ12ลูกนะครับ12ลูกเป็นเบอร์ดังกล่าวนะครับความยาวของลูกบล็อกนะครับอยู่ที่80มิลลิเมตรหรือว่า8เซนนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ8เซนนะครับ8เซน โอเคนี่ประมาณ8เซนนะครับ80มิลลิเมตรนะครับทุกเบอร์นะครับยาวเท่ากันนะครับเบอร์41ก็ยาวที่80มิลลิเมตรเหมือนกันครับผมตัวนี้เป็นชุด6หุนนะครับแกน6หุนครับผม โอเคตัวนี้แกน6หุนนะครับ จุดเด่นของเขานะครับตัวนี้เป็นลูกบล็อกสามารถใช้กับบล็อกลมบล็อกแบตบล็อกไฟฟ้าได้นะครับเป็นบล็อกดำแล้วก็เกรดเหล็กของเขานะครับเป็นเกรดเหล็ก CRMO นะครับ CRMO นะครับ Chrome Molybdenum ก็คือมันจะเป็นเกรดเหล็กที่แข็งแรงกว่า CRV นะครับมันจะเพิ่มธาตุโมลิบดีนัมเข้าไปทำให้ความแข็งแรงของตัวเหล็กของตัวโครงสร้างของมันเนี่ยแข็งแรงกว่าเหล็กเกรด CRV นะครับตัวนี้ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือคุณสมบัติของ CRMO เนี่ยมันจะแข็งแรงกว่า CRV นะครับทนทานกว่า CRV นะครับรับแรงกระแทก แรงความแข็งแรงได้ดีกว่า CRV นะครับโดยพื้นฐานทั่วไปถ้าเป็นเกรดเหล็กเครื่องมือช่างทั่วไปจะเป็นเกรด CRV นะครับตัวนี้เป็น CRMO นะครับชุดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคลักษณะตัวลูกบล็อกก็ประมาณนี้ครับรูปลักษณ์ผิวนะครับผิวดำนะครับดำเรียบนะครับดำเรียบแล้วก็ ดูความเนียนของลูกบล็อกถือว่าสวยงามนะครับสวยงามน่าใช้นะครับดูแล้วดูสวยงามน่าใช้อันนี้จะเป็นเบอร์27นะครับเบอร์27ดูเหลี่ยมของลูกบล็อกความเว้าความโค้งของตัวลูกบล็อกดูสวยงามนะครับที่ ผมดูแล้วก็ชอบเลยครับชอบเลยครับตัวนี้แล้วก็ความลึกของตัวลูกบล็อกก็ถือว่าลึกพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมดูให้ว่าตัวลึกอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์27ลึกอยู่ที่ประมาณ 40 มม 4 เซนนะครับ4เซนความลึกหมายถึงว่าตัวหัวลูกน็อตหัวน็อตสามารถลึกลงไปได้ทั้งหมด4ประมาณ4เซนติเมตรนะครับ40มิลลิเมตรโอเคตัวนี้ก็คือรายละเอียดของเขานะครับลูกบล็อกนะครับตัวนี้จุดพิเศษทีนี้เราจะมาดู gap ระหว่างตัวหัวน็อตกับตัวลูกบล็อกกันครับว่า มันมีค่า gap มันเยอะแค่ไหนนะครับตัวนี้จะเป็นหัวน็อตหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมเบอร์27นะครับเบอร์27เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเบอร์27มาให้ดูนะครับว่าเป็นขนาดเท่าไหร่เนาะ โอเค ไม่น่าใช่แต่น่าจะเป็นเบอร์24ครับโทษที เบอร์24หรือเปล่าโอเคเบอร์24ตัวนี้จะเป็น หัวน็อตเบอร์24นะครับเบอร์24อันนี้ลูกบล็อกเบอร์24เนาะเราจะมาดูค่า ความแน่นความฟิตของตัวน็อตกับหัวน็อตเขานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็คือความห่างระยะ clearance ระยะความคาดเคลื่อนหรือระยะตัวหัวน็อตก็ถือว่าโอเคครับขยับได้นิดหน่อยนะครับขยับได้นิดหน่อยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของตัวลูกบล็อกเขานะครับตัวนี้จะเป็นแกน1นิ้วนะครับแกน1นิ้วไอ้โทษทีครับแกน6หุนแกน6หุนนะครับใส่กับแกน6หุนมีตัวรูร้อยเพื่อจะร้อยตัวสลักกันหลุดได้นะครับตัวนี้1กล่องบรรจุ12ลูกนะครับเรามาดูตัวใหญ่ๆกันตัวนี้รูปลักษณ์27 32บ้างนะครับตัว32โอเคดูสวยงามน่าใช้ครับผม ราคานะครับราคา1กล่องนะครับ1กล่องราคาอยู่ที่พันต้นๆแค่นั้นเองนะครับพันต้น1,200 1,300อยู่ช่วงนี้ครับช่วงนี้นะถ้าผมจำราคาไม่ผิดราคาที่แน่นอนเดี๋ยวผมแปะราคาจาก Lazada ใต้คลิปได้เลยอ้างอิงราคานั้นได้เลยครับผมราคานั้นได้เลยอ้างอิงจากร้าน Lazada นะครับพันต้นๆนะครับตกเฉลี่ยลูกละ100ต้นๆผมว่าไม่เกินนี้ครับไม่เกิน110 120 บาทเนาะเฉลี่ยประมาณตัวนี้ สูงสุดก็ไม่เกิน130 บาทก็ถือว่าคุ้มครับคุ้มชุดนี้เฉลี่ยลูกละ120 บาทประมาณนี้120 บาทก็ ถือว่าคุ้มครับถ้าซื้อแยกลูกนี่ก็คือไม่ต่ำกว่า200 บาทแน่นอนเลยตัวนี้เป็นเบอร์41เบอร์ใหญ่สุดของเขานะครับเบอร์ใหญ่สุดของเขาเบอร์41นะครับ ดูก็ลูกบล็อกดูหนาดีครับดูหนาดีดูสวยงามน่าใช้เลยครับเกรดเหล็ก CR-MO นะครับ CR-MO เป็นเกรดเหล็กที่ แข็งแรงกว่า CRV นะครับบรรจุอยู่ในกล่องนี่หนามากนะครับชอบมากแล้วก็กล่องนี้เวลาเคลื่อนที่ไม่ค่อยโคลงเคงนะครับมันจะพอดีเลยพอดีกับลูกบล็อกเลยที่เขาออกแบบมานะครับถือว่าดูสวยงามน่าใช้สีสันสวยงามนะครับผม ยังไงก็ถ้าพี่ช่างเคยใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะครับยี่ห้อนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านว่ายังไงอะ <laughs> กลัวอ่านไม่ถูกก็เลย ไม่อ่านให้ฟังดีกว่าแต่เป็นยี่ห้อเนี้ย SRUNV นะครับใครสะกดถูกก็ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันอ่านว่ายังไงนะครับเพราะมันน่าจะเป็นยี่ห้อใหม่ที่ เข้ามานะครับ เป็นน่าจะผลิตที่จีนครับ ผลิตที่จีนนำเข้าจากจีนนะครับ ผมผลิตที่จีน ตอนนี้ก็สินค้าก็คือจากจีนซะส่วนใหญ่นะครับ สินค้าจากจีนซะส่วนใหญ่ก็มาตรฐานก็ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งในสินค้าตัวของเขานะครับผม โอเค ยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ใต้คลิปเดี๋ยวผมแจ้งเบอร์โทร ID Line ไว้นะครับใต้คลิป แล้วก็ราคาสามารถอ้างอิงจากร้าน Lazada ได้เลยนะครับ เป็นร้านของผมเองนะครับ ผมขายเองนะครับ ก็ตรงปกแน่นอนตรงตามที่เอามาให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าของที่ขายกับของที่เอามาให้ดูมันคือชุดเดียวกันนะครับ คือตัวเดียวกันนะครับ มั่นใจได้เลย แล้วก็สามารถติดต่อทาง ID Line ได้หรือเบอร์โทรได้นะครับ ติดต่อได้ไม่มีหายไม่มีหายครับผมมีปัญหาอะไรก็โทรมาได้ครับผมยินดีนะครับ ก็ถ้าพี่ช่างท่านไหนสนใจ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามนั้นเลยครับใต้คลิปนะครับเบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับ แล้วก็ราคาอ้างอิงจากร้าน Lazada ได้เลย Lazada ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ